สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องแอนนะครับครับ มาสรุปข่าวอาร์เซนอลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฟังข่าวนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคนละ1ไลค์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกก็เป็นแมตต์ลอนะครับ นักข่าวชื่อดังของสื่ออย่าง Daily Telegraph นะครับ แหล่งข่าวความน่าเชื่อถือระดับสูงนะครับ ได้ออกมารายงานล่าสุดว่าสโมสรอาร์เซนอลนะครับ ปัจจุบันก็ใช้เงินราว 200 ล้านปอนด์แล้วนะครับ ถ้าหากเซ็นสัญญาคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสนะครับมาร่วมทีมในเร็ววันนี้ หลังจากที่สามารถบรรลุข้อตกลงนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งพวกเขาอาจจะดำเนินการคว้าตัวเอบริซี่เอเซ่นะครับปีกซ้ายและกองกลางตัวรุกนะครับทีมชาติอังกฤษ ปัจจุบันก็มีอายุ 27 ปีนะครับต่อในทันทีนะครับ และโดยปัจจุบันนะครับสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกำลังแข่งขันในตลาดซื้อขายนักเตะนะครับในตลาดหน้าร้อนปี 2025 นะครับ มีความเข้มข้นนะครับมากขึ้น โดยเฉพาะนะครับในกลุ่มทีมที่มีการลุ้นแชมป์นะครับลิเวอร์พูลนะครับก็ใช้เงินไปประมาณ 300 ล้านปอนด์แล้วนะครับ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเตรียมจ่ายเงินนะครับ ในระดับนะครับเกินกว่า 150 ล้านปอนด์นะครับ และสโมสรอาร์เซนอลเองนะครับตามข้อมูลข้างต้นที่กล่าวมานะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นสื่ออย่างฟุตบอลไดเรกนะครับของประเทศสวีเดนนะครับได้ออกมารายงานพิเศษล่าสุดว่า ข้อตกลงนะครับในการย้ายทีมสำหรับวิกเตอร์โยเคเรสนะครับกองหน้าทีมชาติสวีเดนนะครับถูกปรับนะครับลดลงมาในช่วงสุดท้ายของการเจรจาซื้อขายนะครับก่อนจะสามารถบรรลุข้อตกลงนะครับทั้งหมดร่วมกันได้ โดยรายละเอียดนะครับก็จะสรุปประมาณนี้นะครับ สำหรับนะครับในข้อมูลเดิมนะครับค่าตัวรวมทั้งหมดนะครับ 73.5 ล้านยูโรนะครับ และค่าเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 63.5 ล้านยูโรนะครับเป็นโบนัสเพิ่มเติม 10 ล้านยูโรนะครับและข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับเป็นค่าตัวรวมทั้งหมด 66 ล้านยูโรนะครับเริ่มต้นนะครับ 58 ล้านยูโรนะครับโบนัสเพิ่มเติม 8 ล้านยูโรนะครับ เป็นค่าตัวรวมทั้งหมดนะครับลดลงมา 7.5 ล้านยูโรนะครับสำหรับค่าตัว 66 ล้านยูโรนะครับก็เท่ากับ 57.5 ล้านปอนด์นะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นเดวิดออสตินนะครับนักข่าวชื่อดังของสื่ออย่าง The Atlantic นะครับได้ออกมาเปิดเผยยืนยันล่าสุดนะครับว่าอาร์เซนอลก็บรรลุข้อตกลงนะครับทั้งหมดกับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเป็นทางการสำหรับนะครับการคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสนะครับมาร่วมทีม โดยทางของวิกเตอร์โยเคเรสเองนะครับก็เตรียมเข้าตรวจร่างกายนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับและมีความเป็นไปได้ที่เขาจะเลือกใส่เสื้อ เบอร์ 14 นะครับให้กับอาร์เซนอลนะครับโดยเป็นเสื้อไอคอนของสโมสรนะครับจากในฐานะของหน้าคนใหม่ ของสโมสรอาร์เซนอลนะครับ และก็มีฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ออกมารายงานอีกคนนะครับยืนยันว่าวิกเตอร์โยเคเรสนะครับก็จะเป็นเจ้าของเบอร์เสื้อเบอร์14คนใหม่ของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็น Hand of Arsenal นะครับแหล่งข่าววงในของสโมสรอาร์เซนอลนะครับมีการออกมารายงานพิเศษล่าสุดนะครับ ว่าตัวของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับและครอบครัวของเขาก็น่าจะรวมถึงสเตฟานโยเคเรสนะครับคุณพ่อของเขาด้วยนะครับ ถึงกับกลั้นนะครับน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับต่อหน้าของอันเดียเบต้านะครับผอ.กีฬาสโมสรของอาร์เซนอลนะครับหลังจากที่ตัวนักเตะนะครับและครอบครัวของเขาทราบข่าวดีจากอันเดียเบต้านะครับว่าสามารถบรรลุนะครับข้อตกลงทั้งหมดแล้วในขณะที่ตัวของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับพูดคุยกับมิเกลอาร์เตต้านะครับลงลึกในรายละเอียดบทบาทภายในทีมของอาร์เซนอลนะครับและเทคนิคนะครับที่เขาสามารถจะช่วยให้ทีมอาร์เซนอลได้นะครับ และมีการยืนยันนะครับของการตรวจร่างกายนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกนะครับได้ออกมายืนยันนะครับว่าโนนี่มาโดเอเก้นะครับปีกป้ายแดงนะครับของสโมสรอาร์เซนอลก็ได้รับการจัดสถานะใหม่นะครับให้เป็นนักเตะโฮมโกรนนะครับแล้วส่งผลดีต่อการปรับแต่งขุมกำลังของมิเกลอาร์เตต้าอย่างมากเลยครับในก่อนหน้านี้นะครับมาดูเอเก้นะครับยังถูกระบุว่าไม่ใช่นักเตะโฮมโกรนนะครับตอนที่อยู่กับเชลซีนะครับแต่ล่าสุดนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อัปเดตสถานะของเขานะครับหลังมีการยืนยันคำร้องนะครับก่อนช่วงจบฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับว่านักเตะนะครับโฮมโกรนตามกฎพรีเมียร์ลีกนะครับต้องเคยลงทะเบียนและฝึกซ้อมกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือนะครับสมาคมฟุตบอลเวลส์อย่างน้อย 3 ฤดูกาลนะครับก่อนอายุครบ 21 ปีนั่นเองนะครับ ในกรณีนะครับของมาดูเอเก้นะครับย้ายออกจากอะคาเดมี่ของสเปอร์นะครับไปอยู่กับ PSV ในเนเธอร์แลนด์นะครับในปี 2016 ตอนอายุ 16 ปีนะครับและอยู่จนถึงเดือนมกราคม 2023 นะครับหลังจากถูกเชลซีดึงมาร่วมทีมในช่วง 2 เดือนนะครับก่อนอายุครบ 21 ปีนะครับ และทางพรีเมียร์ลีกก็ยืนยันสถานะใหม่นะครับว่ามาดูเอเก้นะครับใช้เวลานะครับอย่างน้อย 3 ฤดูกาลในระบบนะครับเยาวชนของสเปอร์แม้จะไม่เคยลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เลยก็ตามนะครับ ขณะที่ The Atlantic นะครับก็สื่อชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนนะครับมาจากการไม่มีชื่อลงสนามในทีมชุดใหญ่นั่นเองนะครับ สรุปนะครับในตอนนี้นะครับอาร์เซนอลก็มีนักเตะโฮมโกรน9รายนะครับก็คือดาบิดรายาวิลเลียมซาลิบาเบนไวท์ดิแคนไรท์นะครับบูคโยซากากาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับคาร์ไฮริดเนลสันและโนนี่มาดูเอเก้คนล่าสุดนะครับจากโควต้าที่ต้องมีอย่างน้อย8รายนะครับส่วนนักเตะที่ไม่ใช่โฮมโกรนนะครับสามารถลงชื่อได้17รายเพื่อให้ครบนะครับ25รายลงทะเบียนกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ สำหรับไมค์ลูอิสเกลรี่นะครับและอีธานเอ็นวาเนรี่ในปัจจุบันนะครับก็ยังคงอยู่ในกลุ่มโควต้า U21 ครับ ไม่ต้องลงทะเบียนในทีมชุดใหญ่ 25 คนนะครับ การปรับสถานะใหม่ของมาดูเอเก้นะครับกลายเป็นเรื่องดีสำหรับอาร์เซนอลนะครับทำให้ไม่เบียดโควต้าที่ไม่ใช่โฮมโกรนนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับเป็นนักเตะต่างชาติในทีมของมิเกลอาร์เตต้าและสามารถใช้โควต้าว่างนะครับตรงนี้จากมาดูเอเก้นะครับไปใส่แข่งต่างชาติคนอื่นในทีมได้นั่นเองนะครับก็เป็นข่าวดีมากนะครับทำให้มิเกลอาร์เตต้าเองทำงานง่ายขึ้นนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นคริสเตียนมอสเกรานะครับกองหลังดาวรุ่งทีมชาติสเปนนะครับได้ออกมาเปิดใจหลังย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับว่าเป็นโอกาสที่ไม่สามารถปล่อยหลุดมือไปได้นะครับ พร้อมออกมายืนยันว่ารู้สึกนะครับถึงความยิ่งใหญ่ของสโมสรตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาเลยนะครับ แข้งวัย 21 ปีนะครับจากมาเลเซียก็ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับโดยเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของทีมในถิ่นเมสตายานะครับและลงสนามในทีมชุดใหญ่ไปแล้วถึง 90 นัดด้วยกันเลยนะครับ โดยเขากล่าวว่ามันมีความหมายกับผมมากจริงๆมอสเกรานะครับก็ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกกับสโมสรหลังย้ายนะครับมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 13 ล้านปอนด์นะครับบวกโบนัสอีก 3.5 ล้านปอนด์นะครับโดยเขานะครับเผยว่าเบื้องหลังของการย้ายทีมนะครับมีความพยายามมากมายและเมื่อโอกาสนี้เข้ามาผมรู้เลยว่าผมต้องคว้ามันไว้ให้ได้เพราะอาร์เซนอลคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์นะครับ ดาวรุ่งรายนี้นะครับถือเป็นหนึ่งในกองหลังที่ก็พุ่งขึ้นมาเร็วที่สุดในยุโรปนะครับโดยเขาก็เป็นนักเตะอายุต่ำกว่า 21 ปีนะครับที่ลงสนามมากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปเลยครับนับตั้งแต่ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับนอกจากนี้เขายังเคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกนะครับกับทีมชาติสเปนมาแล้วด้วยนะครับ โดยเขานะครับกล่าวต่อไปว่ามันจริงที่เส้นทางของผมเดินหน้าเร็วมากและทำให้ผมต้องโตเป็นผู้ใหญ่เร็วตามไปด้วยมอสเกรากล่าวนะครับการมาที่นี่คือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อไปผมจะได้ทำงานร่วมกับนักเตะชั้นยอดและทีมสตาฟระดับท็อปซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้ผมเติบโตขึ้นทั้งในฐานะนักเตะและคนคนหนึ่ง ผมเป็นนักเตะที่มีพลังงานสูงผมยังหนุ่มยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากและผมก็มีแรงจูงใจอย่างเต็มที่ที่จะผลักดันตัวเองที่สำคัญคือผมอยากพัฒนาและสิ่งนี้จะช่วยเพิ่มการแข่งขันภายในทีมได้ผมมีความสุขมากจริงๆ ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของมอสเกราหลังย้ายมาซบอาร์เซนอลนะครับครับทั้งหมดนะครับก็คือข่าวประจำคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดคนละ1ไลค์นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับขอบคุณครับ